อุ้ย ตำหนวดหมึกครับพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้พ้อกับบ่าวสาอีกแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวสาได้ตำหนวดหมึกครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆกันครับพี่น้องครับ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อ โอ้ย ตัวใหญ่พี่น้อง กินกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา กลางคืน ผักบุ้งเฮาก็เก็บเอาอยู่นี่แหละพี่น้องครับ เถียงนาเนี่ยพี่น้อง ผักบุ้ง ใส่ซ้อนทดเลยพี่น้องครับ ขนมเส้นพันใส่พี่น้อง หนวดหมึกใส่ คำใหญ่ๆ ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง หนวดหมึก พู้นน่ะ ส้มผักพัน หนวดหมึกใส่ คำใหญ่ๆ ผักบุ้งพี่น้อง ธรรมชาติเลยพี่น้อง เก็บอยู่ข้างเถียงนี่แหละ พันใส่เลย โอ้ย กล้วย โอ้ย โอ้ แซ่บพี่น้องครับ แซ่บหลายครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กับบ่าวสา เป็นกำลังใจให้กับบ่าวสาครับ ขอบคุณหลายครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ